พี่ก็ถามน้องๆว่าทำไมต้องอยากตั้งชื่อพี่ร้านว่าอย่างนี้ ปริมาณข้าวพี่ก็ให้เยอะอาหารพี่ให้เยอะข้าวก็ประมาณวันละสองกระสอบสองกระสอบใหญ่ๆที่พี่ตั้งไว้อยู่ข้างหลัง ส่วนมากที่ขายดีที่สุดก็ชูชีไข่ดาวกะเพราหมูสับกะเพราเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อนี่ไม่พอขายหมดทุกวันค่ะ ชื่อพี่แอนค่ะเจ้าของร้านข้าวควายเจ็ดยอด จุดเริ่มต้นคือพี่เป็นเด็กลำบากมากไปเอาใส่อยู่ฝึกอยู่กับเขาแล้วเห็นเขาทำอาหารก็เลยอยากทำฝึกทำกับเขาเป็นลูกจ้างเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันหนึ่งมามีคนอยากเซ้งร้านเป็นรถเข็นเล็กๆเราก็เลยบอกว่านั้นเราเอาไว้เราลองทำดูเผื่อเราจะไปได้แต่ตอนนั้นไม่มีชื่อร้านนะคะเป็นแค่ร้านรถเข็นข้างถนนอย่างเงี้ยเกือบยี่สิบปีแล้วจ้ะแต่แต่ก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้ย้ายจากหน้าวัดเจ็ดยอดมาตรงนี้ ตอนพี่เริ่มต้นเปิดร้านเนาะเขาก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยไม่มีชื่อร้านพอพี่เปิดได้ สองสาม ปีขึ้นมานักเรียนนักศึกษาเอามาพูดกันว่าร้านข้าวควายอย่างเงี้ยพี่ก็ยังไม่ได้ตั้งพี่ก็ไปเรื่อยๆก่อนพอวันหนึ่งมาพี่รู้ว่าเขาจะทำถนนที่พี่ขายอยู่นั่นนะพี่ก็เลยว่าถ้าพี่ย้ายร้านไปพี่จะตั้งชื่อร้านว่ายังไงลูกค้าจะได้ติดตามอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็คิดว่าเออเด็กมันก็มาพูดว่ากินข้าวที่ไหนข้าวควายอย่างเงี้ยพี่อยู่เจ็ดยอดเนาะพี่ก็เลยตั้งชื่อร้านข้าวควายเจ็ดยอดก็ถามน้องๆว่าทำไมต้องอยากตั้งชื่อพี่ร้านว่าอย่างนี้อย่างนี้เนาะเขาบอกว่าข้าวได้เยอะอาหารได้เยอะกินแล้วอิ่มเลยพี่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่ขายอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่ได้กำไรอะไร
แต่ก่อนอะได้แต่เดี๋ยวนี้เริ่มจะไม่เหลือแล้วค่ะเพราะว่าของมันแพงทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างปรับขึ้นทุกอย่างเลยค่ะแก๊สน้ำมันขึ้นทุกอย่างตอนนี้ถ้าพี่ขึ้นแล้วคนที่หาเงินลำบากจะมากินพี่ยังไงเขาจะกินอิ่มยังไงพี่ก็คิดอย่างนี้ค่ะเขามาเรียนอย่างนี้เนาะพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ก็มีแค่นั้นอย่างเงี้ยคนทำงานเงินเดือนเท่าไหร่ก็มีแค่นั้นเดือนหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่ถ้าพี่ปรับขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีก็ไม่มีจริงๆเนาะเราก็เข้าใจส่วนนี้ไงที่เคยลำบากมาก่อน เริ่มต้นในสามสิบห้าเป็นเย็นตาโฟสามสิบห้าแต่ว่าอันนี้เป็นกะเพราเนื้อเริ่มต้นในสี่สิบทะเลก็สี่สิบส่วนอันนี้ชูชีไข่ดาวก็สี่สิบเมนูแบบยอดฮิตสุกี้ก็สี่สิบจะมีพวกกะเพราหมูสับอะไรพวกนี้สามสิบห้าร้านพี่ตั้งอยู่เลยวัดเจ็ดยอดมาประมาณห้าร้อยเมตรติดปั๊มน้ำมันเอสโซค่ะอยู่หน้าสนามหญ้าเทียมเจ็ดยอดเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าปิดสี่ทุ่มเปิดทุกวันนอกจากว่าพี่มีธุระจำเป็นค่ะ ฝากร้านข้าวควายด้วยนะคะถ้าใครผ่านมาแถวนี้มาแวะทานอาหารบางครั้งอาจจะนานหน่อยเพราะคิวอาจจะเยอะเนาะมันเป็นอาหารตามสั่งคนละจานคนละจานอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยบางทีชวนชวนว่ามาลองชิมดูเนาะไม่อร่อยหรือไม่อะไรติได้ไม่ว่ากันค่ะ ขอบคุณนะคะ